หากมนุษย์เราตกอยู่หรืออยู่ภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์ในการใช้ชีวิตบางอย่าง เราจะอยู่ได้นานแค่ไหน ถ้าคุณเป็นเด็กทารก คุณจะอยู่ได้ยาวนานถึง 75 ปี แล้วถ้าคุณไม่ใช้มือถือ คุณก็อาจจะอยู่ได้ถึง 75 ปีเช่นกัน ถ้าคุณกินฟาสต์ฟู้ดหรือจังก์ฟู้ดทุกวัน คุณจะอยู่ได้ประมาณ 30 ปีเท่านั้น แล้วถ้าคุณไม่ถ่ายหรือ poop เลยเนี่ย คุณจะตายภายใน 50 วัน ถ้าคุณไม่ทานอะไรเลย คุณจะอยู่ได้ประมาณ 21 วัน ถ้าคุณเสียไตของคุณไป คุณจะอยู่ได้ประมาณ 11 วัน แล้วถ้าคุณไม่นอนต่อเนื่องกันเลย คุณจะอยู่ได้ประมาณ 10 วัน ถ้าคุณขาดน้ำคุณจะตายภายใน 7 วัน แล้วถ้าคุณไม่มีปอดทั้งสองข้าง คุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 6 วัน ถ้าคุณไม่มีสมอง คุณจะยังอยู่ได้อีก 5 วัน แล้วถ้าคุณปัสสาวะไม่ออก คุณจะเสียชีวิตภายใน 4 วัน แล้วถ้าคุณถูกแขวนแบบกลับหัว คุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 28 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วถ้าคุณถูกตรึงกางเขน คุณจะอยู่ได้ไม่เกิน 24 ชั่วโมง แล้วถ้าคุณถูกงูหางกระดิ่งกัดขึ้นมา คุณจะอยู่ได้ประมาณ 21 ชั่วโมง แล้วถ้าบังเอิญคุณคิดอยากจะไปอยู่บนจุดสูงสุดของ Mount Everest คุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 16 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์เป็นจำนวนมากในเวลาอันสั้น หรือเราเรียกว่า alcohol poisoning คุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 8 ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าคุณถูกฝังทั้งเป็น คุณจะยังมีชีวิตอยู่ได้อีก 5 ชั่วโมงครึ่ง ถ้าคุณ overdose โคเคนคุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วถ้าคุณไปนั่งอยู่ใต้มหาสมุทรคุณจะมีชีวิตอยู่แค่ 10 นาทีเท่านั้น แล้วถ้าลมหายใจคุณหยุดไป คุณจะยังมีชีวิตอยู่ได้อีก 5 นาที แล้วถ้าโชคไม่ดีคุณไปเจอไซยาไนด์ขึ้นมา คุณจะอยู่ได้ 3 นาที เคยคิดไหมครับ ถ้าคุณถูกเผาทั้งเป็น คุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 1 นาทีเท่านั้น แล้วถ้าคุณไปเดินเล่นอยู่ปากปล่องภูเขาไฟ แล้วบังเอิญคุณตกลงไปอ่ะคุณจะมีชีวิตอยู่ได้เพียง 10 วินาทีเท่านั้น ถ้าคุณไปอยู่บนอวกาศ โดยไม่ใส่ชุดอวกาศ คุณจะอยู่ได้เพียง 15 วินาที แล้วถ้าคุณตกอยู่ในการเร่งความเร็วแรงโน้มถ่วงโลกระดับ 9G คุณจะตายภายใน 3 วินาที แล้วถ้าคุณโดนระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมา คุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับ ใช้ชีวิตของคุณให้มีค่าทุกวินาที And that's 1 minute with Ram. See you next time.